Reducto Crucio
Uncle Bank ขา
สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับ วิดีโอในวันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ไอเทมที่ซื้อมาแล้วรู้สึกผิดหวังทำให้เรารู้สึกว่ารู้อย่างนี้เนี่ยเราจะไม่ซื้อมาดีกว่าจะได้ประหยัดเงินนะ จริงๆนะครับผมมาคิดอยู่นานว่าจะทำคอนเทนต์สไตล์นี้ดีไหมเพราะว่าไม่อยากจะให้มีพลังลบๆออกมาในช่องนะครับแต่ว่า เริ่มเลยก่อนอื่นนะครับผมต้องขอชี้แจงก่อนนะครับผมมีสภาพผิวมัน product ที่จะมาพูดในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะใช้แล้วไม่ชอบแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้แล้วอาจจะชอบก็ได้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความชื่นชอบแล้วก็ preference ที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็หลายๆชิ้นที่หยิบมาในนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผมชอบแต่เราก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันก็ต้องมีบ้างแหละที่ product บาง product เนี่ยมันไม่ได้ดีเหมือนกับ product ตัวอื่นเนอะมันเป็นไปได้ยากที่เขาออกมา10ผลิตภัณฑ์แล้ว10ผลิตภัณฑ์นั้นจะปังทั้งหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับวิดีโอนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการโจมตีแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งนะครับเป็นประสบการณ์การใช้ของเราที่เรารู้สึกว่าใช้แล้วเรารู้สึกผิดหวังกับผลิตภัณฑ์เนาะเอาเป็นว่า clear no drama นะครับเริ่มกันที่ไอเทมแรกนะครับนั่นก็คืออันนี้ฮะแปรงของยี่ห้อ Browit by น้องฉัตรนะครับถ้าตามผมดูวิดีโอเก่าๆของผมเนี่ยแปรงอันนี้เนี่ยเคยโผล่ออกมาแล้วนะครับในคลิปเปิดถุงวัตสันนะครับถ้าใครดูคลิปนั้นเนี่ยก็จะเข้าใจว่าทำไมถึงมาอยู่ในคลิปนี้เพราะว่าตอนที่แกะออกมาแล้วอะ first impression ก็คือแย่มากคือพอแกะออกมาปุ๊บเนี่ยขนมันเด้งขึ้นมาเยอะมากหลุดขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับสำหรับราคา300กว่าบาทมั้งถ้าจะไม่ผิดเนี่ยแล้วขนหลุดออกมาโอเคมันอาจจะถือว่าราคาหลักร้อยแต่ว่าแปรงลักษณะแบบนี้นะแปรงญี่ปุ่นอะแปรงเล็กๆอย่างนี้เนี่ยราคามันก็จะพอๆกันอะผมคิดว่าด้ามนี้นะมันน่าจะเป็นด้ามที่มีปัญหาแบบหลุด QC อะแต่ตอนนี้มันก็คือไม่ค่อยหลุดแล้วนะแต่ทุกครั้งที่หยิบอันนี้ขึ้นมาใช้อะมันจะไปหลอนถึงไอ้ตรง first impression ตอนนั้นที่มันหลุดรู้สึกแบบผิดหวังมากๆเลยนะถ้าเกิดสมมติใครซื้อไปแล้วไม่เจออันที่เป็นแบบขนหลุดเนี่ยก็มีคนที่ใช้แล้วดีนะฮะไม่ว่าจะเอามาทำเขียนอายไลเนอร์เป็นแบบบางๆนะครับหรือว่าจะเอามาทำการเขียนคิ้วให้มันแบบคมๆตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำได้นะแต่ว่านั่นแหละทุกๆครั้งที่หยิบขึ้นมาก็จะนึกถึงครั้งนั้นนะครับชิ้นต่อไปนะครับเป็น2ไอเทมจากแบรนด์ Tom Ford ครับคือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแบรนด์ Tom Ford เป็นแบรนด์ที่หรูหราไฮโซนะต้องเข้าใจเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ที่มีความ luxury ตัวแรกนะฮะเป็น primer ชื่อว่า Illuminating Primer เขาแบบ packaging หรูหรามากเวลาเปิดคือบิดขึ้นมาปุ๊บแล้วเขาก็จะมีเนี่ยหัวปั๊มแล้วกดออกมานะครับแล้วก็จะเจอกับเจ้าตัว primer ที่จะทาก่อนรองพื้นก็ได้หรือว่าทาเป็นแบบ point makeup เป็นการไฮไลท์เฉพาะจุดก็ได้นะครับเป็นไฮไลท์ที่มีสีเล่นแสงสวยมากแต่เหตุผลที่ไม่ชอบเลยก็คือกลิ่นมันเหม็นมาก เราเข้าใจนะว่าผลิตภัณฑ์ของเขาอันนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้ใส่น้ำหอมแต่ว่ากลิ่นมันแบบมันเหม็นเปรี้ยวเหม็นเน่าแบบเหมือนเคมี แล้วกลิ่นนี้นะ พอทาไปบนผิวแล้วอ่ะ มันติดอยู่นานมาก คือเราได้กลิ่นอันนี้แทบจะทั้งวันเลย แล้วมันก็รู้สึกว่าดมแล้วปวดหัวมากนะครับ ไม่ชอบเลย คือแม้ว่าสีมันจะสวยแค่ไหน แต่ไม่สามารถทานทนกลิ่นของมันได้จริงๆนะ ถ้ากลิ่นจะเป็นแบบนี้ใส่น้ำหอมมาเหอะนิดนึง หรือว่าก็แบบทำให้มันแบบไม่ใช่กลิ่นแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกัน ชื่อว่า Skin Illuminator นะครับ เป็นเหมือนแบบไฮไลท์กึ่ง blush ที่มีสีนะครับ สีนี้ชื่อว่า Fire Lust แปลเป็นไทยก็คือไฟร่านป่ะ packaging ต่างกันนะครับ อันนี้เป็นขวดแก้ว สีสวยเหมือนกันนะครับ คือ มันจะให้อารมณ์แบบ shimmer สีส้มทาแล้วมันจะดูแบบคล้ายๆ feeling แบบ NARS Orgasm แต่ว่า shimmer ละเอียดกว่า แล้วก็เป็นเนื้อครีมนะฮะ แต่กลิ่นก็คือ มาก เนี่ยทั้งสองอันเนี้ยพอๆกันเลย หลังจากคลิปนี้ก็จะได้ทิ้งสักทีนะครับ เพราะว่าทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับ มีคนมาป้ายยา Uncle เรื่องรองพื้นของเขานะครับ ผมนี่แบบถึงกับหลอนเลยถามไปว่ามีกลิ่นไหมกลิ่นจะเหม็นหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดเราต้องจ่ายเงินในราคาเท่านั้นแล้วต้องเจอกลิ่นแบบนี้เนี่ย คือไม่ไหวนะ ไม่ไหวจริงๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เลยสาบแรงมาก ไอเทมที่3นะครับ ก็ยังอยู่ที่ High End กันอยู่นะครับ ก็คือไอเทมนี้ มันคือรองพื้นจาก Armani นะครับ เป็นรุ่น Face Fabric นะฮะ ตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาโอ้โหหลายปีแล้วนะ แล้วก็สังเกตเห็นได้ว่ามันยังเต็มหลอดอยู่เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าเป็นรองพื้นที่จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูเรียบเนียน แล้วก็การปกปิดบางเบาเป็นธรรมชาติ ผิวที่ได้เนี่ยจะดูแบบเป็น กำมะหยี่กำมะหยี่อ่ะ ผมซื้อที่ Duty Free ที่เมืองไทยนะ เหตุผลที่ซื้อเนี่ยเพราะว่า BA เนี่ยบอกว่า
ตัวนี้เนี่ยสจวตเนี่ยใช้กันเยอะนะคะคุณลูกค้า
เราก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยถ้าเกิดสมมติสจวตเขาใช้กันเยอะมันน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีใช่ไหมแล้วเราก็แบบไม่ได้ลองกับหน้าเราก็เลือกสีผิวมานี่นะครับเนื้อของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบ ซิลิโคนอ่ะคือเราสามารถสัมผัสได้เลยว่ามันเป็นซิลิโคนมากๆเนื้อจะเป็นมูสมูสใครเคยใช้รองพื้นเนื้อมูสแบบคล้ายๆ Number 7 เมื่อนานมากๆแล้วเนี่ยเนื้อจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับพอเราเกลี่ยไปแล้วเนี่ยมันก็จะ ให้ความรู้สึกซิลิโคนอ่ะพอทาไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยมันจะ matte นะครับมันจะเป็น mattifying แล้วก็มันจะรู้สึกว่ามันเติมเต็มนะตามสไตล์ซิลิโคนนะคือมันแบบเหมือนเอาซิลิโคนที่มีสีมาลงเป็นรองพื้นนะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับซึ่งกลิ่นเนี่ยโอเคนะแต่ว่าสาเหตุที่ไม่ชอบเลยคือเนื้อมันเป็นซิลิโคนเกินไปแล้วก็ผมใช้เบอร์ 2นะครับ BA เป็นคนช่วยเลือกนะเฉดสีของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างตลกมากพอเบอร์ 3 หรือเบอร์ที่เข้มกว่านี้เนี่ยมันก็จะเข้มไปเลยแล้วพอเอาเบอร์ 2 มาเนี่ยที่คิดว่าน่าจะรอดแต่พอทากับบนผิวปุ๊บเนี่ยมันแบบวอกวอกแปลกๆบทเรียนของการซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับก็คือว่า 1 เราควรจะลองรองพื้นกับสีบนหน้าเรานะไม่ใช่ที่หลังมือนะครับ 2 เราควรจะ test เนื้อรองพื้นจริงๆว่าเราชอบจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเขา บอกว่าอันนี้ขายดีแล้วเราก็เลยซื้อ เราต้องมีสติเราต้องมีสติ เพราะพอซื้อมาแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือไม่ชอบเลย ส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ชอบเนื้อซิลิโคนจ๋าๆในบนหน้านะ เพราะว่าเรากลัวมันอุดตัน เรากลัวว่าเราล้างหน้าไม่สะอาดแล้วอุดตัน ใช่อยู่ว่ามีซิลิโคนบางชนิดเนี่ยมันจะทำให้ไม่อุดตัน แล้วก็ดีกับผลิตภัณฑ์นะครับ เราไม่ชอบ feeling แบบนี้อ่ะเราชอบ feeling ที่มีความเป็น creamy มากกว่า ก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยเสียดายเงิน ถ้าตัดเรื่อง texture ไปนะ สีก็ไม่ใช่อีกอะตัวนี้ก็คือไม่ได้เลยอะแต่ถ้าเกิดใครใช้แล้วชอบน่ะ คอมเมนต์ลงมาได้นะ ไอเทมที่ 3 นะครับ ก็ยังเป็นรองพื้นอยู่นะครับ เป็นของ Cute Press ครับ เป็นรุ่น Airy Matte Foundation นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมใช้เบอร์ 3 Sand Beige นะฮะ จริงๆ แล้วอันนี้เนี่ยมีน้องแนะนำมานะฮะที่เขาใช้แล้วชอบเราเห็นที่หน้าเขาว่าแบบหน้าเขาใช้อะไรอะทำไมมันถึงได้เนียนจังเลย แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาใช้อันนี้ เราก็เลยไปซื้อมาใช้นะครับ จะบอกว่ามันทาแล้วเนียนจริงๆครับ ครั้งแรกที่ลองเนี่ยทาแล้วผิวมันเนียนสวยดีนะครับ แต่ว่าครั้งหลังๆจากนั้นเนี่ยมันมีปัญหาพอเราทาไปแล้วอ่ะมันจะมีปัญหาตกร่องตรงจมูกเยอะมาก คือมันตกลงไปตามรูขุมขนที่จมูกเป็นจุดๆๆๆอ่ะมันน่าเกลียดมากต้องไปล้างหน้าเลยนะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเราแบบทำอะไรผิดหรือเปล่านะ ก็ลองใหม่ก็เป็นลองกี่ครั้งก็ยังเป็นเมื่อวานก่อนนี้ลองก็ยังเป็น แล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับสกินแคร์แล้วนะ เพราะว่ามันมีวันที่เราแบบทาโดยที่ไม่ได้ทาอะไรก่อนนั้นแล้ว test มันก็ยังตกตรงจมูกตรงอื่นไม่เป็นนะครับ แต่ตรงจมูกนะมันจะเห็นเลยว่ามันเป็นแบบเข้าไปในรูขุมขนน่ะ แล้วมันไม่สวยอ่ะ มีกลิ่นน้ำหอมด้วยเหมือนกัน ซึ่งถ้าใครหลาย ๆ คนเนี่ยใช้แล้วชอบก็มีเยอะนะครับ สีอันนี้เนี่ยทาบนผิวผมแล้วนะมันจะออกค่อนข้างเหลืองนิดนึงนะ ถ้าตัดเรื่องตกตรงนี้ไปอ่ะผมว่ามันก็เป็นรองพื้นที่โอเคในระดับหนึ่งแหละ อันต่อไปนะครับ มาทางฝั่งเกาหลีกันบ้างนะฮะ เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นของ Banila Co นะครับ ชื่อว่า CC Cream Sun Base SPF 50 บวกนะครับ อันนี้เนี่ยสาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่า BA เนี่ยบอกว่า
CC ครีมของเขาดีนะคะ คุณลูกค้า ถ้าไม่ได้ออกไปไหนมากมายก็ใช้เป็น SPF 30
เราก็เลยแบบเออแต่ว่าบางวันน่ะผมก็มีไปทำกิจกรรมกลางแจ้งบ้างนะครับ ก็เลยขอเป็น SPF 50 ดีกว่า BA ก็เหมือนกับทำหน้าแบบลังเลลังเลนิดนึงเว้ยเขาส่งสัญญาณมาแล้วนะ แต่แบบเราก็แบบก็เอา SPF 50 แหละครับ เพราะผมเจอแดดเยอะเขาก็แบบ
โอเคค่ะ
แล้วเขาก็เลยไปหยิบมาให้มันเขาคงรู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ดี แต่ว่าจะบอกว่าอย่าเอาเลยดีกว่า มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม เขาจะเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะครับ เป็น CC ครีมที่ช่วยปรับสีผิว แล้วก็มีกันแดดไปในตัวนะสำหรับวันสบายๆ ไม่ต้องทารองพื้นไม่ต้องทากันแดดคือทาอันนี้ไปเลยทีเดียว คืออันนี้เนี่ยจริงๆแล้วว่าเนื้อเนี่ยมันเกลี่ยง่ายนะคะแต่ว่าเหตุผลที่ไม่ชอบเลยก็เพราะว่า 1. มันหนักหน้านะครับ 2. มันมันมาก เราเข้าใจว่าสายเกาหลีนะจะเป็นสาย dewy glass skin ใช่ไหมฮะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ glass skin มันเลย glass skin ไปแล้วไอ้วันที่ผมใช้อ่ะผมรู้สึกว่าเออหน้ามันหนักๆจังเลยวะ เราเดินผ่านกระจกแล้วสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยอะไรมันแวบๆวะ มันสะท้อนแสงสะท้อนแสงเราก็เลยย้อนกลับไปดูหน้าตัวเองอ่ะ mirror face แล้วอ่ะ หืม ไม่รอดสุดยอดแห่งความฉ่ำวาว ถ้าเป็นตัว SPF 30 เนี่ยมันจะเบากว่า SPF 50 อันนี้เนี่ย หลอดนี้เนี่ยเป็นพันเลยก็รู้สึกเสียดายเงินมาก Demonstrate ความเงานะครับ เนี่ย ความเงาฉ่ำแบบนี้อยู่บนหน้าระหว่างวันไอเทมต่อมานะครับที่รู้อย่างนี้ไม่ซื้อดีกว่า ตัวนี้ฮะเป็นของ Makeup Forever เป็นตัว Step 1 Skin Equalizer นะครับ จริงๆแล้วผมชอบผลิตภัณฑ์หลายๆตัวของ Makeup Forever นะครับ เพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยเขาดีมากอย่างตัว Concealer หรือว่าตัวแปรงของเขานะ ชอบมาก แต่ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าผิดหวังมากเลย เราก็ทานี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็รอสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งพอเราลงรองพื้นปุ๊บรองพื้นมันจะเป็นขุยอ่ะไม่เข้าใจว่าเราใช้ผิดหรือว่ามันเกี่ยวกับอะไรก่อนนั้น แต่ว่าเราลองแล้วมันก็ยังคงเป็นขุย เราลองใหม่มันก็ยังเป็นขุย แล้วพอมันเป็นขุยปั๊บเราก็ต้องลบหน้าเราก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ มันยิ่งทำให้การแต่งตัวของเราเนี่ยช้าขึ้นนะครับ ไม่ใช้ดีกว่าไหมอะถ้ามันจะแบบทำให้ชีวิตเรายุ่งยากขึ้น มันควรจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเนาะบวกกับปัจจุบันนี้นะพวกรองพื้นที่ผลิตภัณฑ์ออกใหม่ๆมาเนี่ยมันจะมีเหมือนกับตัวเติมเต็มผิวให้ผิวเรียบเนียนมาอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันก็เลยจะไม่ค่อยจำเป็นนะสำหรับผม ขอโทษ Makeup Forever ด้วยนะ ชิ้นต่อมานะครับเป็นอันนี้ฮะ Hourglass เพิ่งจะทำวิดีโอเกี่ยวกับ Hourglass ไปเองนะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้ดูก็ดูได้ที่ลิงก์ทางด้านนี้นะฮะ ตัวนี้ก็คือ Hourglass Ambient Lighting Powder นะครับ ตัวนี้เป็นสี Dim Light ครับ เหตุผลที่รู้สึกว่ารู้อย่างนี้เนี่ยไม่ซื้อมาดีกว่าก็คือว่าอันนี้เนี่ยเป็นตลับแรกที่เราซื้อมาลอง เพราะว่ามันเป็นตลับเล็กที่แบบขายตามแบบตรงบริเวณใกล้ๆจะคิดเงินตรงใน Sephora นะฮะ มันมีความติ่งชมพูเล็กน้อยนะครับในตัวแป้ง ซึ่งผมเป็นคนผิวแบบมี undertone neutral ไม่เหลืองจ๋าแต่เป็นแบบแนวผิวกลางๆ พอเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีติ่งชมพูนะครับ มันจะทำให้หน้าดู drop ดูหมองระหว่างวัน ซึ่งใครที่มีผิวสีประมาณผมอย่างนี้นะ อย่าใช้เลยครับ Dim Light เนี่ยแนะนำให้เป็น Luminous Light หรือว่าตัว Diffuse Light จะเหมาะกว่า ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ ถ้าเกิดรู้อย่างนี้ตั้งแต่แรกก็จะไม่ซื้อสีนี้มาแล้วครับ แล้วก็จะเก็บเงินเอาไว้ซื้ออย่างอื่นดีกว่าเนาะใกล้หมดแล้วนะครับเหลืออีก 2 ตัวนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือ Jo Malone Jo Malone นะเป็นแบรนด์ที่แบบหรูหราไฮโซ ใครใช้แล้วแบบหุ้ยใช้ Jo Malone หรอแบบเฮ้ย mix กลิ่น พอเราใช้ Jo Malone แล้วมันรู้สึกแบบว่าเราเป็นผู้ดีอังกฤษแบบ Hello, would you like some cup of tea? I smell lovely. I use Jo Malone มันให้ feeling แบบนั้นอะแต่กลิ่นนี้นะครับคือกลิ่น Red Rose ครับแน่นอนว่าถ้าตามเรามานานจะรู้ว่าเราเป็นคนที่ชอบกลิ่นกุหลาบนะครับเพราะว่ากลิ่นกุหลาบมันแบบ สดชื่น แล้วกลิ่นนี้ของ Jo Malone นะครับเป็นกลิ่นกุหลาบที่มีมิติมากๆ เหตุผลที่เราซื้อตอนนั้นนะคือพอเราฉีดมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นกุหลาบที่ไม่เหมือนกับกุหลาบอื่นๆ ในหลาย ๆ ยี่ห้อที่เราเคยดมมากลิ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นกุหลาบที่แบบเป็นกุหลาบที่เหมือนกับกุหลาบสดอะเป็นกุหลาบแบบละมุนละมุนเป็นกุหลาบที่ไม่โหลนะครับ I use Jo Malone แต่พอเรากลับมาลองใช้จริงๆปุ๊บด้วยความตื่นเต้นปุ๊บ มันเป็นกลิ่นกุหลาบที่หอมอยู่แค่ช่วงตอน top note นะครับพอมันแห้งกลิ่นที่หลงเหลืออยู่เนี่ยมันกลายเป็นกลิ่นกุหลาบแห้ง ซึ่งกุหลาบแห้งมันเป็นกลิ่นที่ฉุน แล้วก็แบบใครอยากจะมีกลิ่นตัวเหมือนกุหลาบแห้งอะ Reducto กุหลาบแห้งที่แบบเป็นกุหลาบแห้งใส่ถุงเอาไว้ตามในตู้อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเหม็นอะหนึ่งมันแก่มันเชยมันเหม็นฉุนคือแบบแทบอยากจะเปลี่ยนเสื้อเลยนะครับ feeling นั้นเลยนะคือเสียดายเงินมากถ้าเกิดกลิ่นมันคงทนเอาไว้แค่แบบตอนช่วงแรกและคงเสมอตัวอย่างนั้นทั้งวันเนี่ยมันจะดีนะครับคือถ้าเกิดมองในอีกมุมนึงอ่ะเป็นกลิ่นที่มีมิตินะครับเพราะว่ามันแบบตอนแรกเป็นกุหลาบสดแล้วพอมันแห้งมันก็กลายเป็นกุหลาบแห้งมันดูแบบมีมิติดู realistic แต่แบบ ถามว่าหอมไหม แต่ในทางกลับกันนะครับตัว Room Diffuser กลิ่น Red Rose เนี่ยกลับหอมนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบกลิ่นกุหลาบเนี่ยลองไปดมดูคุณอาจจะชอบก็ได้นะผมอาจจะโอเวอร์เกินไปคือเราเป็นคนที่ค่อนข้าง sensitive กับกลิ่นแล้วก็ค่อนข้างซีเรียสกับกลิ่นแบบนี้นะครับเสียดายเงินตั้ง 3,000 กว่าบาทแล้วเนี่ยใช้ไปแค่นี้เองอะ ชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับก็คืออันนี้ฮะ ใช่ครับมาสก์หน้าของ Huxley Sheet Mask ของ Huxley นะครับ เป็นหนึ่งในไอเทม My Favorite ของ Uncle ในปี 2020 เลยนะฮะ ถ้าจะไม่ผิด แต่ว่าสูตรนั้นเป็นสูตร Glow and Brightness สูตรนี้นะฮะ เป็นอีกสูตรนึงที่ผมซื้อมาลอง มันคือสูตร Moisture and Freshness เขาก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกัน ลักษณะการใช้เหมือนกันเลยนะครับ คือเราต้องบีบไอ้เจ้าตัวนี้ข้างล่างขึ้นไปข้างบนแล้วก็นวดๆๆแล้วค่อยเอามาแปะหน้า เหตุผลที่ไม่ชอบเลยอ่ะคือเพราะว่า เขาชื่อรุ่นของเขาเนี่ยมันคือ moisture and freshness นะฮะ แต่ว่ามันไม่ได้ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเรารู้สึกว่าเจ้าตัวสูตร glow ที่เราชอบที่เป็นกล่องสีขาวดำอ่ะ มันยังให้ความชุ่มชื้นได้เยอะและยาวนานมากกว่าเลยนะ สูตรนี้ก็คือแบบหลอกดาวน์เพราะฉะนั้นนะครับผมก็ไม่เคย repurchase สูตรอื่นๆของ Huxley อีกเลยนะฮะ ก็จะซื้อซ้ำแค่สูตรเดิมที่ใช้แล้วชอบนั่นแหละ เพราะว่าสูตรนั้นนะมันเข้ากับเราแล้วนะ ไม่น่าลองเลยนะ อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เสียดายเงินนะครับ เอาล่ะ และนี่คือไอเทมทั้งหมดนะครับ ที่ผมรู้สึกว่ารู้อย่างนี้ไม่ซื้อดีกว่า ไม่ได้สาบเยอะไปใช่ไหมอ่ะ ย้ำอีกครั้งนึงนะครับ ถ้าผมใช้แล้วไม่ชอบ แต่เพื่อนๆอาจจะใช้แล้วชอบ ก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของส่วนบุคคลด้วยนะฮะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง Uncle Bank หรือจะไปตามผมที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank ครับ โดยเฉพาะใน Instagram นะครับ ผมจะ active ในนั้น มา say hello มา say hi พูดทักทายกันได้นะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ มีไอเทมไหนที่รู้สึกว่าตัวเองแบบรู้สึกเสียดายเงินที่ซื้อมา ก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับ ผมอยากจะอ่านว่ามีตัวไหนที่แบบเพื่อนๆใช้แล้วเป็นยังไงอะไรอย่างนี้แบบมันเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันในวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย